โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆ แม่ง ต้องบอกว่าเกือบไปจริงๆแมนยู โอ้โห ครึ่งแรกนี่เหมือนจะ ปิดเกมได้ง่ายๆครับ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่จะเสียประตูนี่โอ้โห ยังเล่นได้ดีอยู่เลยนะแมนยูพอเสียประตูปุ๊บโอ้โห ไบรตันแม่งบุกแมนยูกระจายเลยยังดีที่แบบว่าส่วนมากไบรตันจะพลาดไปเองซะส่วนใหญ่ผมก็ทำให้แมนยูรอดนะสรุปอีกทีแมนยูอ่ะ ครึ่งแรกก็ได้ประตูขึ้นนำจากจุดโทษของบ็อกบาเนาะก็ บ็อกบายิงเข้าไปตัวเองเป็นคนถูกทำฟาวล์ซะด้วยแล้วก็ลุกขึ้นมายิงเองครับก็เข้าไป 1-0 ในนาทีที่เท่าไหร่ล่ะ 27 ครับก่อนที่ แมนยูจะมาได้ 2-0 ในช่วงท้ายครึ่งแรกเนาะจาก มาคัสแรดฟอร์ดครับดาโลส่งไปให้แรดฟอร์ดในกรอบเขตโทษแล้วก็แรดฟอร์ดใช้ความสามารถเฉพาะตัว ส่งบอลนี่แบบว่าไม่เสียฮะแล้วก็ยิงตวัดยิงครับผมผ่านหน้าโกลของไบรตันเข้าประตูไปอย่างสวยงามฮะก็ ทำให้ ครึ่งแรกเนี่ยเหมือนจะแบบสบายแล้วครึ่งหลังเนี่ยจริงๆเริ่มขึ้นมาก็ดีนะโอ้โหก่อนประมาณสักนาทีก่อนที่ไบรตันจะยิงตีไข่แตกแมนยูได้สักนาทีที่70อ่ะก่อนหน้านั้นคือแมนยูแบบบุกไบรตันตลอดและครองบอลแบบ ร่วม 70-80% น่ะและสุดท้าย มาโดนลูกสวนกลับของไบรตันไอ้เดวิดป๊อปเปอร์แม่งเปิดไซด์ก้อยอ่ะแล้วก็บอลตกไปถึงทางปาสกาลกอสพอดีโอ้โหยิงเสยคานเข้าไปก็ พอโดนตีไข่แตกทั้งแมนยูแม่ง ปั่นป่วนเลยแหละแต่ยังดีนะที่ช่วยกันได้ดีคือโอ้โหไบรตันนี่บุกมาแบบเป็นพายุอ่ะแล้วก็คือต้องบอกไบรตันอ่ะพลาดเองเพราะว่า พอบอลมาถึง กองหน้าถึงปีกเงี้ยบางทีจ่ายเสียบางทีจับลั่นอย่างเงี้ยแล้วพอได้บอลที่จังหวะจะยิงมันก็ ไม่ได้ละโดนแมนยูเข้ามาเคลียร์ได้ก็ยังถือว่าแมนยูยังรอดไปนะในนัดนี้โอ้ย หวุดหวิดอีกแล้ว ใจหายใจคว่ำอ่ะไปดูคู่อื่นบ้างโอ้ต้องบอกว่าอีกคู่นี่ดราม่าสุดยอดเลยครับผมลิเวอร์พูลเอาชนะ ทางคริสตัลพาเลซไปได้ 4-3 ครับหลังจากที่ครึ่งแรกเนี่ยพาเลซนำไปก่อน 1-0 จากแอนดรอส ทาวเซนนะครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นมาแป๊บเดียวลิเวอร์พูลได้ประตูตีเสมอจากโมซาร่าครับก่อนที่นาทีที่ 53 เฟอร์มิโนไปยิงขึ้นนำให้ทางลิเวอร์พูลนำเป็น 2-1 ฮะแต่แป๊บเดียวครับนาที 65 เจมส์ทอมกินมงตีเสมอให้พาเลซนำพาเลซขึ้นมาเสมอ 2-2 ฮะ แต่แล้วก็เป็นซาร่าครับผมโอ้แผงฤทธิ์อีกแล้วฮะยิงขึ้นนำ 3-2 ให้ลิเวอร์พูลครับในนาทีที่ 75 ครับแล้วก็เป็นประตูที่ 2 ของตัวเองด้วยนะก่อนที่ในช่วงท้ายเกม เจมส์มิลเนอร์โดนใบเหลืองแดงครับไล่ออกไปครับแต่นั่นก็ไม่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียเปรียบครับก็มาได้ประตูที่ 4 ครับผมนำห่าง 4-2 จากซาดิโอมาเน่ครับผมก็ยิงเข้าไปแล้วก็ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็ แม็กซ์เมเยอร์มายิงตีตื้นขึ้นมาให้คริสตัลพาเลซตามมา 4-3 ครับโอ้โห สุดยอดครับวันนี้ ลิเวอร์พูลชนะไปได้ครับผมแบบว่า แบบบีบหัวใจแฟนลิเวอร์พูลเลยอ่ะ 4-3 ต้องบอกว่าวันนี้ยิงเยอะจริงๆนะตั้งแต่คู่หัวค่ำและวูฟแฮมตันชนะเลสเตอร์ไป 4-3 ครับ มาสรุปเลยอ่ะ คู่หัวค่ำเนาะวูฟชนะเลสเตอร์ 4-3 บอร์นมัธชนะเวสต์แฮม 2-0 ลิเวอร์พูลครับชนะทางคริสตัลพาเลซ 4-3 แมนยูก็เฉือนเอาชนะไบรตันไป 2-1 นิวคาสเซิลถล่มคาร์ดิฟไป 3-0 ครับโอ้โหฟอร์มเด็ดจริงๆนะ ต่อมาก็เซาท์แฮมป์ตันเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไป 2-1 วัตฟอร์ดเสมอกับเบอร์ลี่ไป 0-0 นะฮะก็เหลืออีกคู่หนึ่งครับตอนเที่ยงคืนครึ่งในบ้านเราก็จะเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับเดี๋ยวเราไปดู สรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะแหมลิเวอร์พูลก็ตายยากครับผมแมนยูก็เกือบไปครับผม <laughs> ผมว่าคืนนี้ฝันดีทั้งแฟนลิเวอร์พูลทั้งแฟนแมนยูก็อย่างน้อยทีมตัวเองชนะไปแล้ว <coughs> แป๊บนึงเปิดตารางคะแนนก่อน ก็ตารางคะแนนนะตอนนี้ลิเวอร์พูลเก็บ3แต้ม ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เก็บเพิ่มเป็น60แต้มแล้วตอนนี้23นัดมี60แต้มเนาะแต้มทิ้งแมนซิตี้ไป7คะแนนเหมือนเดิมครับแต่ว่าแมนซิตี้ยังเตะน้อยกว่า1นัดนะฮะ แมนซิตี้จะมีคิวเตะในวันอาทิตย์ แมนซิตี้อยู่ที่2ครับมีอยู่53คะแนนอันดับ3เป็นสเปอร์48คะแนนอันดับ4เชลซี47คะแนนครับ อันดับ5ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแมนยูแล้วนะครับผมมีอยู่44คะแนนอาร์เซนอลถูก ถีบลงมาอยู่ที่6ครับมีอยู่41คะแนนนะฮะก็อาร์เซนอลคืนนี้ถ้าชนะ ได้ มากกว่า1ลูกก็จะแซงแมนยูกลับมาอยู่ที่5ของตารางเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนทางฝั่งโซนท้ายตารางครับผมก็โอ้โหต้องบอกว่าแต้มนี่ค่อนข้างคู่คี่สูสีกันมากเลยเริ่มกันที่อันดับที่17เลยดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่19คะแนนอันดับ18คาร์ดิฟซิตี้19คะแนนเหมือนกันอันดับ19ครับรองบวยฟูแล่มมีอยู่14คะแนนแล้วก็อันดับบวยของเราฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มีอยู่11คะแนนครับ จะรอดไหมเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มีแค่11คะแนนเท่านั้นเองฮะก็แหมสุดยอดจริงครับวันนี้ทุกคู่เลยเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์สักนิดนึง ถามว่าคุณสวัสดีคุณกูเชียร์แมนยูเป็ดแพ้หรือเปล่าครับผมไม่ฮะลิเวอร์พูลชนะ 4-3 นะครับผม ซาร่ายิง2เม็ดด้วยก็ขึ้นนำดาวซันโวคนเดียวแล้วตอนนี้ คุณดีเคแม่สอดบอกว่าคนแรกกดไลค์โอ้ขอบคุณมากครับ คุณแมนยูนะจ๊ะบอกว่าเสริมหลังด่วนฮะคงจะมีเสริมแน่นอนในช่วง ซัมเมอร์นี้นะฮะช่วง ปิดตอนมกราน่าจะไม่ซื้อเพิ่มนะแมนยู คุณณัฐพลบอกว่าไม่ได้ดูครับแมนยูเสียประตูยังไงก็โดนไบรตันสวนกลับมาเนาะแล้วก็ทางด้านซ้ายแล้วก็ไอ้เดวิดพอปเปอร์แม่ง เปิดสายก้อยอ่ะแล้วก็บอล มันแบบข้ามหัวกองหลังของแมนยูไปลงที่ปาสกาลกอฟพักอกก่อนที่จะดีด งัดใต้คานของแมนยูไปครับก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ชนะ 2-1 เนอะ คุณแมนยูนะจ๊ะบอกว่าขึ้นไปอยู่ที่5แล้วคุณแม็กขันน้อยบอกว่า นึกว่าจะได้ clean sheet คุณดีเคแม่สอดบอกว่าฝันดีแล้วนอนละครับเก็บแรงเชียร์ไทยต่อโอเคฝันดีครับผมก็พรุ่งนี้ไทยเตะนะฮะตอน 3 ทุ่มก็เปิดจอรอเชียร์กันได้เลยคุณไพบูลย์สุขเกษมบอกว่าฝันดีเลยครับพี่หนอนขึ้นที่5ชั่วคราวมาลุ้นอาร์เซนอลกับเชลซีต่อในคู่เอกคืนนี้คุณณัฐพลบอกว่า ลีเวอร์ยิงกันมันมาก คุณสุพจน์แมนซิตี้บอกว่าพาเลทโชคร้ายคุณแมนยูนะจ๊ะบอกว่าลุ้นให้ปืนใหญ่ชนะเชลซี ต้องลุ้นให้เชลซีชนะสิครับ <laughs> ถ้าปืนใหญ่ชนะก็แมนยูโดนแซงนะหรือเสมอกันก็จะเป็นผลดีที่สุดสำหรับแฟนแมนยูนะฮะ คุณสุพจน์บอกว่า น่าเสียดายพาเลทเล่นดีมากณัฐพลบอกว่าที่ญี่ปุ่นกี่โมงครับที่นั่นก็ญี่ปุ่นเร็วกว่าที่บ้านเรา2 ชั่วโมงครับก็ตอนนี้ที่นี่ 2:00 นนะครับ <laughs> ผมนี่ต้องแบบเดี๋ยวรีบทำคลิปต้องรีบนอนแล้วเดี๋ยวตื่นไปทำงานไม่ทันนะ คุณณัฐพลบอกว่าลุ้นอาร์เซนอลเสมอก็พอแล้วแล้วก็ แรชฟอร์ดยิงไปกี่ประตูแล้วครับ น่าจะยิงไป8ประตูแล้วนะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน นะเดี๋ยวเช็คให้นะครับผมแรชฟอร์ดยิงไปกี่ประตูแล้ว แต่ที่รู้ตอนนี้ดาวซันโวเป็นซาร่านะฮะซาร่านี่ซัดไปกี่ประตูแล้วเอ่ย <coughs> ซาร่าซัดไปแล้ว16ประตูด้วยกันนะฮะโอ้โหยิงเยอะจริงๆปีนี้นะลิเวอร์พูลนี่ ทีเด็ดเลย แรชฟอร์ดตอนนี้ยิงไป8ประตูครับตอนนี้แมนยูเนี่ยมียิง8ประตูเท่ากัน4คนมีลูกากูมาซิยาวป็อกบาแล้วก็แรชฟอร์ดนะฮะ มาอ่านกันคอมเมนต์กันต่อ คุณซันเดย์บอกว่าแมนยูสุดยอดครับคุณเลิฟแหลกบอกว่าฉันน่ารักที่7แล้วที่7คือใครเอ่ยตอนนี้ขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ที่7เป็น ใครเอ่ยตอนนี้ที่7เป็นวัตฟอร์ดครับก็มีอยู่33คะแนนเนาะ คุณ FHFBG โอ้ชื่ออ่านยากมากแอดเชียร์ทีมไหนครับเชียร์แมนยูเนี่ยแหละฮะ คุณเมฆ มา คุณเมฆมาโสนหรือเปล่าครับแมนยู อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ <laughs> ต้องติด1 ใน 4ครับประมาณนี้ที่ผมแปลออกนะคุณณัฐพลบอกว่าคุณนี้เชียร์ไทยต่อครับคุณเซเป็ดบอกว่าเสียดายมาซิยาจังยิงไม่เข้าแถมโดนเปลี่ยนตัวอีกก็มาซิยาช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ยิงหลายๆครั้งนะแต่ว่าแหมมันเฉียวไปข้ามคานไปนิดเดียวเลยเนาะก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ชนะนะคุณประภาสปลัดนูบอกว่าชายเล็กไม่ได้ลงเลยครับก็สถานการณ์อย่างนี้ครับก็น่าจะส่งอเล็กซิสลงมายากหน่อยนะครับเพราะว่าอเล็กซิสเพิ่งจะ เริ่มฟิตเต็มร้อยเนี่ย ก็คงต้องส่งลูกากูที่ฟิตมากกว่าลงเป็น ตัวจริงเป็นตัวสำรองนะฮะณัฐพลบอกว่าโซชาคือกุนซือแมนยูคนแรกที่ชนะ7นัดรวดครับ คุณอ่านว่าอะไรเนี่ยคุณแมนทรีบอกว่าอ่านว่าอะไรสู้ๆหรือเปล่าผมอ่านไม่ออก <laughs> โอเค ได้ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปทำคลิปก่อนครับเพราะว่าที่นี่ 2:00 แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะนอนดึกไปมากกว่านี้นะครับผมก็โอเคขอบคุณมากครับที่เข้ามาคุยกันแล้วก็เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่หลังจากคลิป บอลอัปเดตไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนัดหน้านะครับผมสวัสดีครับ